ครับนักเรียนต่อไปนี้ จะเป็นกิจกรรม ให้นักเรียน ได้ทดลองเกี่ยวกับการนำเหรียญมาใส่ในแก้วน้ำนะครับ ว่านักเรียนจะต้องใช้จำนวนเหรียญทั้งหมดกี่เหรียญนะครับ ที่จะทำให้น้ำล้นออกจากแก้วนะครับ โดยที่นะครับครูจะให้เพื่อนนะครับ นำน้ำเทใส่แก้วเลยลูกให้เต็มแก้วเลยไม่ต้องเต็มมากนะครับ ให้
ประมาณกลางๆ
เสมอกับ ปากขวดนะครับ
7
พอนะครับ แล้วเราจะมาทดลองดูว่านะครับ เราจะใช้เหรียญทั้งหมดกี่เหรียญนะครับ ในการที่จะทำให้น้ำล้นออกจากแก้ว โดยครูมีใบบันทึกกิจกรรมให้นักเรียนคือให้นักเรียนลอง ทำนายก่อนว่าครั้งที่หนึ่งเนี่ยเราจะต้องใช้เหรียญนะครับ ทั้งหมดกี่เหรียญนะครับ ในการที่จะทำให้อะไรลูกน้ำล้นออกจากแก้วนะครับ เดี๋ยวให้เพื่อนนะครับทำการนำเหรียญนะครับ ใส่ลงไปในแก้วน้ำได้เลยนะครับมาช่วยกันนับด้วย
หนึ่ง
ค่อยๆค่อยๆลูก
สอง ไข่ดาว
เออ
สาม
อ่า
สี
สี่
ห้า รูปร่างกูว่าไม่มีอะไรแล้ว หก เอ๊ะทำไมมันใหญ่ เจ็ด แปด ทำไมมันใหญ่อย่างนี้ เก้า
เรียนสังเกตไหมครับ น้ำเริ่มล้นขึ้นมาแล้วใช่ไหมครับ ได้กี่เหรียญแล้วครับ10แล้วใช่ไหม
11 12 13
3แล้ว
14 15 16 17 18 19 20
ใช้เหรียญทั้งหมดกี่เหรียญครับ
20
20เหรียญใช่ไหมครับ รอบที่1ใช้เหรียญทั้งหมด20เหรียญเพราะว่าน้ำเราใส่ ยังไม่เสมอขอบแก้วมากใช่ไหมครับ เดี๋ยวครั้งที่2นะครับ เดี๋ยวเราจะใส่น้ำให้ เยอะกว่าเดิมนะครับ
เขาไทย20
เดี๋ยวเราเอากระมังมาถ่ายน้ำในนี้ออกก่อนนะครับ
ตอนนี้ครบแล้ว
เดี๋ยวเรามาทำการทดลองครั้งที่2ดูซินะครับว่าถ้าเราใส่น้ำให้เกือบเต็มแก้วเลย
เอา
เราจะใช้เหรียญ จำนวนเท่าไหร่นะครับเนมเทน้ำลงได้เลยลูก เทน้ำลงใส่แก้วเลยลูก แต่เราใส่น้ำที่ปริมาณที่เยอะกว่ารอบที่1นะครับ ให้เกือบเต็มไปลูกให้เกือบเต็มเอามาหน่อยโอเคนะครับ เราลองมาทายดูซิว่าครั้งที่2เราจะต้องใช้เหรียญประมาณเท่าไหร่นักเรียนลองคาดคะเนดูก่อนไอ้ลงในใบที่ว่าเราต้องใช้ประมาณกี่เหรียญ
ครั้งแรกหนูได้
โอเคครับเดี๋ยวไปครั้งที่2นะครับเอาให้เพื่อนมาทำมั่งเปลี่ยนคนมั่งให้แตงโมมาแตงโมมา
ขอ แตงโม
มาช่วยกันใส่ก็ได้ทีละเหรียญก็ได้ลูกมาช่วยกันทีก็ได้มา เดี๋ยวนับด้วยนะ
ไม่เป็น
1 2ช้าๆลูก3แล้ว
4
4 5 6
7 8 9
7 8 9 10 11
11 2 3 สี่
15เหรียญนะครับใช้เหรียญไปที่15เหรียญนะครับ
แตงโม มาลอง
แล้วลองมาดูสิครับว่า
เขาถูกอ่ะเขาถูก
การคาดคะเนของนักเรียนนะครับ ในรอบที่1ใครคาดคะเนได้ถูกมั้งครับ
ไอโอกหนูค่ะ
ใครคาดคะเนได้ถูกมั่งแล้วก็
ผมค่ะ
รอบที่2ใครคาดคะเนได้ถูกต้องมั้งครับ
แตงโมครับ
นักเรียนเห็นไหมครับจำนวนเหรียญ กับปริมาตรน้ำที่เราใส่ในแก้วนะครับในรอบที่
อุ้ยแอบ ลอกนี่ว่า
1 กับรอบที่2
อะไรก็ยังที่ไหนเขาต้องเขียนก่อนแล้วเขาค่อย
จะมีความแตกต่างกันใช่ไหมครับเห็นไหมครับ
ทำไมไม่ที่สาม ทำไมไม่เขียนช่องด้านล่าง